โอเค สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ EP ที่ 20 แล้วนะครับ EP นี้จะพามาดู การถ่ายแบบในสตูดิโอนะฮะ โดยใช้ไฟต่อเนื่องผสมกับแฟลชนะครับ ไฟต่อเนื่องผสมกับแฟลชนะฮะ รูปที่ได้ หลังการถ่ายแล้วก็ process จะเป็นแบบที่เห็นนี่นะฮะ ถือร่มเม็ดฝนนี่คือแต่งภาพเอานะครับ จริงๆไม่มีนะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีขั้นตอนจะได้เข้าใจกันนะครับ โอเค อันนี้คือบรรยากาศในสตูดิโอนะฮะ ที่ต้องใช้นะฮะ อันนี้นะฮะแฟลช ใช้ softbox เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแท่งยาวๆนี่ฮะ แล้วก็มีรังนกปิดหน้าแฟลชนะฮะ เขาเรียกอะไรรังผึ้งปิดหน้าแฟลช ที่ปิดเพราะว่าต้องการให้แสงมันโฟกัสไปเฉพาะ ไม่ให้แสงมันกว้าง ให้แสงมันแคบเพื่อโฟกัสไปเฉพาะไปที่แบบอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเอารังผึ้งออกแสงมันจะกระจายกว้างนะครับ ถ้าใส่รังผึ้งแสงมันจะแคบกว่านะฮะ อันนี้แฟลชนะฮะ ต่อมานะฮะ อันนี้คือไฟต่อเนื่องนะฮะ ไฟต่อเนื่อง Bazooka Max 300D นะฮะ พร้อมกับตัวนี้นะฮะ ครอบด้วย ไฟคุกกี้นะฮะ เพื่อให้เป็นไฟแท่งไฟลอด แสงลอดเป็นเนี่ยเป็นรูปเหมือนคล้ายๆหน้าต่างเนี่ย แล้วอีกตัวนะฮะเป็นไฟต่อเนื่องฮะ Godox SL60 แล้วก็ย้อมเจลข้างหน้าด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็จัดฉากแบบนี้แล้วก็เป็นผ้าด้ายดิบ อันนี้ก็เป็นการถ่ายในสตูดิโอนะฮะนี่แบบ กล้องนี้ใช้ เลนส์35ตั้งค่าถ่ายที่ f 1.8 นะฮะ ที่ต้องใช้ f 1.8 เพราะว่าต้องการเก็บ บรรยากาศของภาพ จากไฟต่อเนื่องให้มากที่สุดนะฮะ ถ้าดันไป f8 f11 เนี่ย ไฟต่อเนื่องตรงนี้ก็จะมืดเลย แทบไม่เห็นเลยแหละก็เลยต้องดัน f ให้น้อยเหลือ 1.8 นะฮะ แล้วก็เปิดแฟลชตัวนี้นะแฟลชตัวนี้นะครับ แฟลชตัวนี้ใช้เปิดหน้านางแบบอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้ไปกวนที่อื่นนะครับ แล้วก็ กดถ่าย โอเคนะครับ ภาพที่ออกมาก็จะเป็น แบบเนี้ย แล้วก็แต่งเม็ดฝนเม็ดฝนนี่คือแต่งเอาใน Photoshop นะฮะ เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาทำเป็น EP สอนแยกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นี่เจลสีแดง อันนี้ไฟลอดจากไฟต่อเนื่อง นี่หน้าแบบที่สว่างมาจากแฟลช ที่ใช้ softbox สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะฮะ โอเคนะครับ EP นี้นะครับ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม พบกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ